จำให้ดีนะ ถ้าไม่อยากหน้าเบี้ยวจำให้ดีนะคะ ก่อนการนวดหน้าทุกครั้ง เราจำเป็นต้องเช็คใบหน้าเราก่อน ฝั่งไหนใหญ่ ฝั่งไหนเล็กทำไมถึงต้องเช็ค เพราะว่าถ้าคุณไม่เช็คและคุณนวดฝั่งไหนก่อนก็ได้ หน้าคุณจะเบี้ยวค่ะ นี่คือเรื่องจริง และเบี้ยวแบบเห็นได้ชัดด้วยนะคะ เบี้ยวจริงๆ ถ้าคุณไม่รู้จักวิเคราะห์หน้าก่อนการนวด เวลาที่เราเริ่มต้นในการนวดหน้า เราต้องวิเคราะห์หน้าก่อน เราจำเป็นที่ต้องเริ่มนวดฝั่งใหญ่ก่อน เพราะว่าฝั่งใหญ่เป็นฝั่งที่มีปัญหา เราจะต้องเริ่มแก้ปัญหาที่ใหญ่ก่อน เพราะถ้าเราไปนวดฝั่งเล็ก ฝั่งเล็กเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรอะแล้วถ้าเราไปนวดฝั่งเล็กปุ๊บ มันก็จะยิ่งเล็กเรียวมากขึ้น มันก็ยิ่งส่งผลให้ไอ้ฝั่งที่ใหญ่เนี่ย มันยิ่งบานใหญ่ไปเลย นั้นเราจำเป็นที่ต้องนวดฝั่งใหญ่ก่อน อย่างทันเนี่ยวันนี้ เห็นไหม ฝั่งซ้ายท่านจะใหญ่กว่า ฝั่งใหญ่กว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราเคี้ยวข้าว เคี้ยวอาหาร พอเราเคี้ยวข้าวเคี้ยวอาหารเนี่ยค่ะ ฝั่งใหญ่เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยกล้ามเนื้อมัดบดเคี้ยว กล้ามเนื้อมัดบดเคี้ยวจะอยู่ช่วงบริเวณช่วงนี้ จับไปมันจะรู้สึกกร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 ึกเห็นไหมช่วงนี้ มาถึงปุ๊บให้ดึงตึง ให้ดึงตึงแบบนี้ ถ้าไม่ถนัดก็ดึงตึงแบบนี้ เห็นไหมคะ ดึงตึง ล่องแก้ม ล่องน้ำหมาก 3 จุด หมุนมือ หมุนมือให้ใช้บริเวณข้อตรงช่วงนี้ ใช้ข้อบริเวณตรงช่วงนี้ ดึงตึงฟึบ 1 2 3 ขยับ 1 2 3 ขยับ 1 2 3 ขยับ เราจะไม่ซ้ำแล้วเราไม่ย้ำอยู่ที่เดิมนาน ทำไมถึงต้องดึงตึง ดูนะ เวลาที่เราไม่ดึงตึง ผิวเรามันจะย้วยไป ผิวเรามันจะย้วยมา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากให้ผิวเสียสมมาตร ไม่อยากให้ผิวเสียสมดุล เราจำเป็นที่ต้องดึงให้มันตึงก่อน